ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความ งดงามและมีคุณค่ามากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญของช่องพระเครื่อง ทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือ เหรียญหลวงปู่ทองคำวัดบางปิ้งนะครับ ที่ระลึกตั้ง กองทุนการศึกษานะครับ ปี สี่เจ็ด เหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะครับ ด้านหน้าประทับองค์พุทธรูป ปางมารวิชัยนั่ง บนฐานบุษบกจะได้ข้อความหลวงปู่ทองคำมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่สองด้าน เป็นเหรียญทรงหยดน้ำและมีลวดลายตามที่เห็นนะครับพลิกไปชมด้านหลัง ประทับยันอยู่ตรงกลางและด้านบน จะได้ข้อความหลวงปู่วัดบางปิ้ง ที่ระลึกตั้งทุนการศึกษานะครับ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด งดงามคมชัดเข้มขลังเป็นเหรียญขนาดเล็ก และเป็นเหรียญหนึ่งในรายการเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการ และนิยมทั่วไปทั้งในพื้นที่สมุทรสาครและก็ นิยมเป็นสากลนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ